ณเดชน์ถอยรถใหม่ป้ายแดง เลขทะเบียนชัดไม่ต้องซูม แฟนแห่อวยพรเฮงๆ ปังๆ ถูกยกให้เป็นพระเอกสมฐาอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงสำหรับซุปตาร์หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ที่มีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่เลิศหรูทำให้หลายๆ คนชื่นชอบความเป็นพระเอกติดดิน น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย ล่าสุดหนุ่มณเดชน์ถือฤกษ์ดีถอยรถกระบะป้ายแดงใหม่เอี่ยมพร้อมโพสต์รูปขับรถด้วยตัวเองถึงโชว์รูม บอกว่าเป็นสีแดงที่หนูอยากได้ พร้อมทั้งโชว์ขับอวดให้แฟนๆได้ชมอีกต่างหาก ขณะที่แม่แก้วก็ได้โพสต์ภาพของหนุ่มณเดชน์คู่กับรถเท่สีแดงป้ายแดง นำพวงมาลัยธูปเทียนมาไหว้ขอพรแม่ย่านางรถ พร้อมอวยพรลูกชายสุดหล่อลงในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยแคปชั่นว่า ถึงบ้านแล้ว ไหว้ขอพรแม่ย่านางแล้ว เรียบร้อย เฮงเฮงรวยรวยปังปัง งานนี้แม่แก้วยังแชร์ภาพโชว์ทะเบียนป้ายแดงสุดสวยอย่าง 4432 ให้เห็นแบบเต็มๆอีกด้วย เรียกว่าไม่ต้องซูมกันเลยทีเดียวค่ะ ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับที่แห่เข้ามาคอมเมนต์อวยพร เฮงเฮงปังปังกันอย่างคับคั่ง